ฮ็ดเวียกแล้วไปหาอาบน้ำอาบท่าซะก่อนเด้อจะมาจำโทรศัพท์หาพี่นี่เด้อว่าซั่นนะคะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ sister sister ว่าซั่นนะคะจีจีนะคะขอบคุณมากนะคะ หัวเราะหัวเราะฮ่าฮ่ามาว่าซั่นค่ะนานะสวัสดีค่ะ พี่แรงผู้สาวมีแต่เอ่อเอ่ออ่าอะไรกัน กระเทยเลยไม่ได้ใส่อ๋อมาหาเพื่อนสาวเพื่อนสาวเนี่ยไอ้ซาเล้งชอบมาสั่นมานานะมาสั่นนี่แหละ เล้งมันชอบมาสั่นเด้อสาวสองเนี่ยมาสั่นอ๋ออ่า sister ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ไข่น้อย ใครเป็นเพื่อน พี่ไข่ถ้าตอบถูกให้สองฮะ ใครเป็นแฟนพี่ไข่พามพาม พามพะเล้งไปค้นมา ใครเป็นแฟนพี่ไข่ ใครเป็นราชินีของพี่ไข่ ฮ่อ ตอบถูกไข่สองพันผุนเด้อพี่น้องป่าป้า อันเนี้อันเนี้โอ้ย ขอเวลาสามหมื่นได้บ่ให้น้องไปหาซะก่อนเนี่ยน้องไปหาหาแบบ ตาเหลือกตาปีนเลยว่าไผง้อไปเฝ้าอ้ายว่าสั่นอ่า วันใหม่นะจ๊ะบ่าวดาววสันนะคะบ่าวดาวนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเด้อวสันนะคะเป็นกำลังใจพี่นี่นะคะสวัสดีครับเราสิบเจ็ดนะคะวสันนะคะโดโดขอบคุณนะคะขี่จักรยานไปวสันนะคะเนาะซาเลสวัสดีนะคะวสันสวัสดีนะคะวสันนะคะเนาะ sister sister นะคะบ่าวดาวนะคะสวัสดีนะครับสาวบุรีรัมย์วสันนะคะ sister sister นะคะขอบคุณมากๆนะคะ วันใหม่วันใหม่อ่านผิดพี่อ่านผิดหรือเปล่าไม่ใช่วันใหม่อ่านถูกหนูงงงงนิดหน่อยแล้วนะอะปี้กาวสัน วันใหม่ไม่ใช่เหรอลูกว่าสันวันใหม่หรือวันเก่าว่าซ่านนะคะโอเคนะคะสติกเกอร์สติกเกอร์มาหาหัวเราะฮ่าฮ่าพี่ยองยศ เมื่อเลขสิออกกันมาดีดีบอกพิษแล้วสันหาเหยียบไปเลยตามกีบเมฆบ่บ้ายหาหนองจ้ามือเพราะเลขไก่สิออกมืออื่นมือฮื้อมาอีกแล้ว <laughs> พี่ยองยศ <laughs> วันใหม่นะคะสติกเกอร์มาให้นะคะบ๊ายบายค่ะวันใหม่จัดเปียโต สวัสดีค่ะ <laughs> น้องเพิ่งเห็นด้วยค่ะเด้อ <laughs> นะคะอ่าสวัสดีค่ะอ่าวันใหม่นะคะสติกเกอร์พี่นีนะคะซาแล้วสันแม่วันนี้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมจ๊ะจ้ะวสันนะคะ ทีพีพีนี้ หยางติดหนาเจ้าสีดำๆอยู่ใต้ตาสองอ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ ไม่ได้นอนนอนไม่ค่อยหลับ ไม่ได้ไม่ได้นอนมาสั่น ไม่ได้นอนมาสั่นอืมใต้ตาสองข้างสมมันไม่ได้นอนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย พยายามเอาสีขาวมาแต้มแล้วก็แต้มไม่อยู่ โบจ้ะ อ่า ที่พี่ทีพีพี น้องว่านะอ้ายก็มีเงินหลายอยู่อ้ายส่งมาให้น้องแนวสั่นมาทานน้องเลยได้เอาไปอ่านเนี่ย เนี่ยน้องได้หาหยังมาโปะใต้ตาเนี่ยมาร์กใต้ตาก็ได้ว่าซั่นน้องกลางคืนน้องบ่ค่อยได้นอนน้องมาอ่านคอมเมนต์อ้ายนี่แหละเด้อว่าซั่นอืมเนาะว่าซั่นอืมหรือซื้อของมามาร์กใต้ตาหรือว่าซื้อซื้อครีมก็ได้ซื้อหยังก็ได้ให้น้องแหน่ได้บ่น้องอยากสวยอยากงามนำเขาเด้อว่าซั่นเด้อได้บ่อ้ายว่าซั่นมื้อใดก็ท้วงแต่น้องท้วงเป็นตาอยากอายเหลือเกินแต่ละมื้อแต่ละเว็นน้องล่ะพออยากอายพอละหดหู่พอได้สิมุดดินแกนหนีเซาอย่าขึ้นไลฟ์ญ้อนอ้ายนี่แหล้ว <laughs> โอ๊ยอ้ายโอ๊ยว่าซั่นโอ๊ยมันจะคันแข้วเนาะมันจะกระโดดกัดหูเนาะอ้ายเนาะ <laughs> อ้ายขอเงินหน่อยจักห้าพันสิไปเฮ็ดสวย <laughs> เป็นตาซังเว้ยสิไปหาว่าซั่นแนวมาปากตาว่าซั่นซาเล้งสวัสดีค่ะพี่ตู่ว่าซั่นซิสเตอร์ซิสเตอร์ขอบคุณมากอ่าน้องกาพี่นีจ๋าสวัสดีจ้าน้องกาพี่นีเห็นขึ้นอยู่ใช่ป่ะใช่ป่ะเอ่อพี่ตู่นะคะอ่าคุณไข่น้อยว่าสันน้องเล้งดีครับผมวันใหม่วันใหม่สติกเกอร์นะคะน้องกาพี่ตู่สวัสดีค่ะอ่าเอ่อซาเล้งนะคะพี่ตู่พี่ตู่อ่าค่ะน้องหนูซาเล้งใส่ค่ะน้องหนูเอ่อพี่ตู่นะคะน้องกาดีครับผมติ๊กประสันเจ้าคาวานเจ้าตะวันประสันสวัสดีจ้านะคะน้องกาสวัสดีจ้าพี่เล้งนะคะเสือสาวพี่นี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีสุขุสุขคนเด้อประสันนะคะเนาะนะคะเออแซมมี่โอ้สกากาสวัสดีค่ะพี่ติ๊กพี่ติ๊กสวัสดีค่ะบ่าวดาวสวัสดีครับผมตะวันสวัสดีนะคะซาเล้งสวัสดีพี่ติ๊กสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บโอ้กูเหนื่อยนะจุ๊บจุ๊บเด้อ่าพี่ตู่นะคะคุณติ๊กคุณติ๊กสวัสดีจ้านะคะเอ่อพี่เอ่อน้องกติ๊กมาสวัสดีนะคะเสือดาวสวัสดีจ้านะคะน้องกาวสวัสดีนะคะน้องเปี้ยวน้องเปี้ยวสวัสดีจ้าซาเล้งนะคะดีครับดีนะคะสวัสดีนะครับเสือดาวสวัสดีพี่ชายสวัสดีจ้านะคะน้องวันใหม่สนุขอพิมพ์สีเหลืองนะคะจ้าสวัสดีนะคะเนาะนะคะขอบคุณมากๆนะจ้าสวัสดีค่ะอ่าบ่าวดาวสวัสดีครับเสือสาวนะคะซาเล้งพี่ติ๊ก